บาซินฮอนบ่ครับป๋าครับ โอ้ยครับเชิญนั่งครับอาวแจ้ครับผม โอ้ยมีแนวอยากได้คือเก่าล่ะครับป๋า
เอาละที่กูเอาขึ้น
พอดีว่าป๋าซิเมเน่มาเอาศูนย์หนาผมไป ผมเลยว่าสิขอปะเป้
หาก็จะเซ็นมาฟรีก็จะมาเอาของกูเลยบ่เทียดมึงก็ต้องใจฮ้อนนะล่ะราคาถึงบ่ล่ะคันต่ำก็100 ล้านนี่มึงบ่ต้องอ้าปากขึ้นมาแล้วเด้อกูเว้าซื่อซะฮอยลุนยังแพงกว่าอีก
200 ล้านเข้าหูบ่ครับอ้าวแจ้ครับผม
244 ล้านแบ่งกู5%
เอ้ยยังสิมี44 ล้านแบ่งขอแบ่ง5%อีกเจ้านี่เนาะมันโพดเนาะอ้าวแจ้
ช่วงนาทีต่อจากนี้ไปมึงบ่มีสิทธิ์ต่อรองโคตร
เอาจังสี่ซะครับอ้าวแจ้ครับ5%นี่ตัดออก
บ่ได้นิดๆหน่อยๆเงินนะกูตัดออกบ่ได้หรอก
คิดจะเป็นเขี้ยวเนาะนิดๆหน่อยๆก็บ่ได้ก็สันจัดไป250 ล้านครับอ้าวแจ้จัดไป
251 ล้านกับอีก7
1 ล้านกับอีก700,000เดียวไปหยังครับอ้าว
<laughs> โอนไปให้อีหลาอยู่บาซินโอเคว่าโคตรจัดให้นะเด้อ
รับทราบครับป๋า
เดี๋ยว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 
โอเคครับป๋าเดี๋ยวผมจัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากด้วยฝากด้วยพ่อหนุ่ม <laughs> ฝากในเด้อน้อง
โอเคครับป๋าได้เลยครับเอาเดี๋ยวผมจัดให้ครับพ่อหนุ่มอาพับ <laughs> ถ้วยแชมป์มาละ <laughs> มามาเข้ามาผู้จัดการนั่งนั่งกันเป๊ะน้องเอ้ยจะเป็นอาพับเนาะตัวนี้เนาะ นั่งนั่งนั่ง
น้องผมก็แค่จังหวะไม่ดีแค่นั้นแหละโค้ชไม่ได้อาภัพอะไรหรอกเวลาผมมีน้อยนะฮะรีบตัดสินใจเลยแล้วกัน <laughs> ว่าจะยังไงน้องชายผมได้ค่าเหนื่อยจากมาดริด780,000 ปอนด์นะโค้ชแต๊ก <laughs> ไหวหรือเปล่าเบเบ้ค่าแรงระดับนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไหว
ภาษาแชมป์ UCL ผมบ่สนใจดอกครับไอ้บอก
น้องผม move on ได้แล้วเรื่องปารีสเป็นแชมป์ UCL
เป้น้องฟังไอ้เด้อเดี๋ยวไอ้สิพาโตเป็นแชมป์ UCL เองมาอยู่น้ำกันเนี่ย
แน่นอนครับว่าค่าเหนื่อยระดับ 700,000 ปอนด์มันมหาศาล แต่ผมก็เข้าใจแมนยูที่ซื้อปัปเป้ถึง 250 ล้านปอนด์มานะฮะยังไงก็ขอให้
สัญญา4 ปี ผู้จัดการมึงก็เว้นช่วงให้กูเว้าเนี่ยเปียงเนี่ยมึงก็ซัด
โอเคครับไม่มีปัญหา 4 ปีโอเค
เป้น้องมึงนี่อาพับสุดๆเลยแต่ว่ามาอยู่น้ำอ้ายนี่รับรองมึงเงินเป็น UCL แท้แชมป์
ผมขอให้เลิกพูดถึง UCL ได้ไหมน้องผมมันปวดใจ
อ้าวไหนมึงบอกว่า move on ได้แล้วบอกเพิ่นไปไอ้ว่าผมสิพาเพิ่นเป็นแชมป์ UCL เองเป้น้องมึงบ่ต้องมาพากูดอก ผมนี่ละผมสิพาแมนยูเถลิงแชมป์ UCL เองครับมึงเปลี่ยวความมั่นใจมาแต่ใส่เนาะเป้เอ้ย
เข้าถึงเรื่องของเราเลยแล้วกันครับค่าเหนื่อยครับ
ครับผู้จัดการครับผมก็ซื้อปัปเป้ตั้ง 250 ล้านปอนด์ค่าเหนื่อยจะให้ไปสู้กับมาดริดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> ผมขออนุญาตเสนอที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับผมวางไหนไอ้คือดังแท้
บ่ได้ <laughs> บ่ได้กันดอกเบื้องส่งแล้ว
300,000 ปอนด์เลยนะครับช่วยกันหน่อยได้ไหมล่ะครับผู้จัดการบ่หอดเครื่องกับที่ได้รับอยู่มาดริดได้เลยครับไอ้
เฮ้ยกูว่าเขาลุกหนีเถอะบ่ไหว
ผมเสียใจที่ต้องบอกว่าปัปเป้คงสิบ่ได้แชมป์ UCL ง่ายดอกแชมป์มันก็อยากได้อยู่แต่ว่าค่าเหนื่อยมันก็ต้องถึงครับโค้ช
ไม่ไหวครับไม่สู้ก็ไม่ต้อง <laughs> มาร่วมงานกันเนอะเตะขาโต๊ะแมงเสียรางวัลเลยกูไปก่อน
เลขาโทรหาผู้จัดการเมสซี่ด่วนดิวเป้ล่มแล้ว